โอ้ ให้ตายสิ มาละ ฮะ โอเค ฮะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คืออีฟี่นะมันจะชอบพามาเล่นแมปอะไรผีๆ อย่างเงี้ย ซึ่งจิตใจนางก็ไม่รู้ คือนางก็กลัวผีแหละ ขั้นตอนที่ 1 ให้เรามาเปิดกล้องนี้ก่อน แล้วก็คืออีกล้องนี้ก็แบบว่าสามารถใช้ได้โดยที่แบบ เออ ฉันยังไม่ได้กดออกกล้องเลย เวลาตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กดปิด ห้ามออกมา ฉันจะจับตามองแก ฉันมองแกอยู่ในรูเล็กๆ จะเห็นฉันปะ เออ เธอก็เห็นฉัน แล้วก็อยู่เงียบๆ เอาไว้ ฟ็อกซี่ส่องไป ชึบ ชึบ ตัวหนึ่งครับ ไม่มีตัวอะไรมาเลย ชึบ เฮ้ย เฟรดดี้ปะ นั่นใช่เฟรดดี้ปะ ฉันเห็นนะ ชึบ แล้วทำไมมันชอบออกวะเนี่ย เฮ้ย ใครหัวเราะ ฟีได้ยินเสียง ดูตรงนี้ไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจเลย มันเริ่มพิกลละ เวลาที่เท่าไหร่ โอ้ จากนั้นเราก็ ว้าว ถ้านี่ เดี๋ยวก่อนนะ ผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีก็คือม่านของอีนี่เปิดแล้วเหรอ มาโรเน่ แก หล่อนจะออกมาตรงนั้นไม่ได้ เดี๋ยวหล่อนพาฉันตุย จะให้เราทำการวิ่งเลยนะทุกคน วิ่งไปไม่ต้องกลัวนะว่าสเตมิน่าเราจะลด เพราะมันก็ลดอยู่แล้ว อุ้ย มีลูกโป่งสามสีด้วย อุ้ย น่ารักจังเลย แล้วก็มีดาว แล้วก็มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ว้าว อุ้ย แล้วก็หุ่นบอนนี่ที่เก็บมาจากภาค 3 ปะ ไม่รู้สิ เนี่ยเราก็รอให้ฟ็อกซี่ออกมานะทุกคน ฟ็อกซี่ออกมาเร็ว ฟ็อกซี่ออกมาเร็ว ฟ็อกซี่ออกมา ฮึบ อ่ะ อย่านะ อย่า ฉันรู้แกจะทำอะไร เข้าตู้แบบเร็วๆ ชึบ แล้วฉันก็รอให้นางเดินไปก่อน เดินไป เออ ไปชิวๆ จากนั้นหลังจากที่เราไล่ฟ็อกซี่ไปแล้ว เราก็ออกมาจากตู้ได้แบบสงบ จังหวะนี้ห้ามวิ่งนะทุกคน เพราะเดี๋ยวอีเฟรดดี้มันจะได้ยินเสียงตีนเรา และถ้าหากมันได้ยินเสียงตีนเรา นั่นก็คือจุดจบของ อ้าย อะไรวะ ว้าย โอ้ย ฟ็อกซี่ เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้ว ฟ็อกซี่แก หล่อน อุ้ย เอ้ย นางเดินมาแล้ว ว้าย เข้าตู้ <laughs> อีฟ็อกซี่ แกหยุด หยุด ฉันรู้ว่าแกจะทำอะไร เพราะฉะนั้น หยุด
ตกใจ หยุด
ว้าย อีลูกตาอีดอก ถ้าฟ็อกซี่มาเราก็แค่ส่องไอ้นี้นะทุกคน ไฟเนี่ย ไฟฉาย มันเรียกอะไรก็ไม่รู้ ฟ็อกซี่กลับไปที่ม่านเหรอ อุ้ย แต่เฟรดดี้ ว้าย เฟรดดี้ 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 เออ เอ้ย เฟรดดี้ แก เราจะปล่อยให้เฟรดดี้มาทำรังควานแบบนี้ได้ แล้วเราก็ห้ามแอบอยู่ในตู้นานด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่งั้นเจ้าโกลเด้นอะไรก็ไม่รู้ ว้า
ตึบ ตึบ มันไม่มีตัวอะไรอยู่ใช่ปะ ไม่มีใช่ปะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใช่ไหม โอเค ไม่น่ามี ไปดีกว่า ชึบ จากนั้นเราก็มาตรงนี้ อุ้ย คัพเค้ก สวัสดี หวังว่าบอนนี่มันจะไม่เดินมาฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ เพราะเราจะไปหาเจ้าชิกะ แอะฮะ บอนนี่ ไม่มี โอเค บอนนี่ไม่อยู่ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค วิ่งเลย ชึบ บอนนี่ไม่อยู่ อุ้ย กล่อง จะตื่นเต้นไปทำไม นี่คือกล่อง ชึบ อะ จึบ จึบ อะ ชิกะ อุ้ย มาถึงก็เห็นเลยเหรอ สวัสดีชิกะ เธอทำไมหล่อนถึง ทำไม อุ้ย หล่อน ทำไมหล่อนถึงเปลือยอะ เปลือยแบบเปลือยโคตรๆ เลย แบบมันนูด
Yes, I'm nude.
เอ๊ะ อันน่ะ โอ้ ตกใจ อันน่ะ น่ะ ใช่ไหมแก อะไร มันเหมือน SCP อะไรสักอย่างนี่แหละ ชึบ อะ อันน่ะ น่ะ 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 ดูสิ่งที่หล่อนทำสิ ชิบ ชิบ ปึ๊บ อึบ อะ อะ อัม ชึบ โอ้ย ทำไงต่อ ก็หลบหล่อนสิ หลบตรงนี้ดีกว่า โอเค รู้สึกว่านางจะเดินผ่านตรงนี้มานะ ว้าย ว้าย ตรงนี้ ตรงนี้ ชึบ เปิด เปิดเครื่อง เปิด เปิด เร็วเร็ว เร็ว เออ โอเค ได้สักที อะ อะไรอะ ว้าย ว้าว โอ้ย Amazing เวอร์เลยอะ เจอรี่ก็ผ่านมาได้ เย้ โอ้ คือแบบ มันจะคลุกคลิกนิดนึงอะนะ ก็ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย